แผนที่ อ๋อ เดี๋ยวนะเราอยู่ที่ อ๋อนี่ you are here เราอยู่นี่ นี่ก็จะเป็นวัดเขาโบสถ์ฮะ สะพานไม้ไผ่ด้วยเหรอตรงนี้ แม่รำพึง นี่บ่อทองหลางอยู่นี่ โอ้ นั่น อ๋อคือถ้า นู่นไปออกนู่นออกทับสแกโอ้ อ๋อนี่ เจ้าหน้าที่บอกว่าวนอุทยานห้วยน้ำซับตรงเนี้ย นี่ตรงนี้ วนอุทยานห้วยน้ำซับ ที่ เดินขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาว่าดูสวยว่า วนอุทยานห้วยน้ำซับ โหเจ๋งอ่ะเจ๋ง เอาเร็วเราอยู่ที่ไหน Lady and Gentleman
อุทยานแห่งชาติอ่าวสยาม
เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามวันนี้วันที่
วันนี้วันที่ 31 มกราคม 2568 หน้าปากทางที่ผ่านมามีรถขาย
ครับ
ไอติม
อ๋อครับจุดเด่นของที่นี่คือ
ต้นยางโบราณ
มันโบราณยังไงอ่ะ
เอ้าอายุมันเยอะสิต้นโบราณไหม
เอาตาย
โอ้
ครับ คือ โอ้โหนี่ดูซะก่อนนี่คือยางนาละมงนัน ต้นนี้แบบเริ่มเทิมนี่นะครับ แล้วก็ อุทยานแห่งชาติอ่าวสยามเนี่ยเขาอยู่ที่ บ้านพี่ตุลน่ะ ที่อะไรนะ
ประจวบ
บางสะพานประจวบบางสะพานเนี่ย แล้วก็ นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เขามีลายเซ็นเต่างอยด้วย
เต่างอยเต่าน้อย
มีลายเซ็น มีลายเซ็นเต่าน้อยแล้วก็ นี่ อุทยานนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าในเมืองเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเมืองแล้วก็ มันมี
นี่มาดูต้นยางเขาดิต้นยางเขาใหญ่
ป่ายางนาอยู่ โอ้บรมทุ่มอ่ะ
ใช่
คือแบบสูงมาก เนี่ย จากที่ดูรีวิวที่คนอื่นเข้ามาเนี่ย เขาบอกว่ามันมีนกเงือกนกแก๊กมาด้วยนะในเนี้ย ในป่าเนี่ยถ้าไปเดินตอนเช้าๆอ่ะ แล้วเนี่ยตอนเนี้ยเรากำลัง เรากำลัง เดินไปบนเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
กางเต็นท์ได้เราควรมากางเต็นท์นะแต่วันนี้เราไม่ได้เอาเต็นท์มา
นี่กางเต็นท์เนี่ย อันนี้ลานกางเต็นท์เขาเห็นไหมมีห้องสุขาอยู่ตรงนั้นลานกางเต็นท์เป็นลานกางเต็นท์ปูนเลยนะ เนี่ย ลานกางเต็นท์
ใช่ร่มนะเห็นอย่างนี้ร่มนะร่ม
ใช่ร่มรื่นดีมากคือ เป็นอุทยานแห่งชาติอุทยานหนึ่งที่แบบโอ้โหดู คือดีอ่ะ น่าสนใจ แล้วแบบโอ้โห ต้นยางนี่สุดยอดอันนี้คือเคยมาสัก3 ครั้ง4 ครั้งได้แล้วมั้งแต่ว่าจะเป็นครั้งแรกที่ ได้เดิน จะเดินเข้าไปทางศึกษาธรรมชาติอันนี้นี่ปากทาง
เรามาครั้งนั้นตอนนั้นไอ้นี่ปิดไม่ได้เดิน
<coughs> เนี่ย ทางอุโมงค์อย่างดี ซึบ นี่ครับ เนี่ยแล้วก็แผนที่ของเขาก็เนี่ย you are here you are here ก็คืออยู่ที่นี่นะครับแล้วก็เส้นทางของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนี่ย มี point อยู่ทั้งหมด19 point อ่ะเนี่ย จะเดินรอบนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า จะ ประมาณ40 นาทีเนี่ยต้นยางนาสูง200 ปี นี่ ประมาณ200 ปีอันนี้เห็ด อะไรไม่รู้ แต่ว่า ถ้า เป็นเด็กที่เกิดภาคใต้เห็ดเนี้ยน่าจะมีโอกาสเคยเห็นแหละนะครับ อันนี้เป็น รังอะไรเขาเรียก แต่ว่าทางใต้เนี่ยเขาเรียกรังมดตรอดเนี่ยไอตัวเนี้ยมดตรอด มันกัดดุเดือดมากไอเนี่ย ครับอ่ะไป ป้ายห้ามก่อไฟห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเดินออกนอกเส้นทางห้ามพกอาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ โหเจ้าหน้าที่เขากวาดเส้นทางไว้ดีนะ เนี่ยแล้วก็โอ้โหยางดูสิ คือ สุดฤทธิ์สุดเดชมาก
ก็ ถ้าอยู่ข้างนอกก็มันจะเห็นชัดแล้วว่ามันเป็นแบบเป็นป่า
เป็นป่า อืม
ต้นยางอ่ะ
ครับเฮ้ยนั่น น
ตรงไหน
กเซ็งเซลหางบ่วงมั้ง นี่ ไปไหนแล้ว แวบแวบ
มองไม่เห็น
เหมือนว่าจะเป็น <coughs> นกเซ็งเซลหางบ่วงนะ
โอ้ดูหนามดูหนาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวแล้ว กระรอกเปล่า มีความตื่นเต้นเหมือนมีอะไรวิ่งกันในป่า นี่สถานีที่หนึ่ง
กาละเวก
ฮะจริงเหรอ
ก็เขาเขียนอ่ะ
โอ้การะเวกป่านี่ อ๋อแสดงว่าที่เขาปลูกในวัดที่พี่เคยเห็นก็คือการะเวก นี่
แต่อันนี้อะไรไม่รู้หนามันดิ
การะเวกนี่แหละก็ต้นมันก็ต้นการะเวกมานี่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่ง ที่เป็นการะเวกเหมือนกันก็คือนกการะเวก เสียงเพราะชนิดที่หูดับตับไหม้ตามตำนานว่าไว้ ครับ ทีนี้ไอ้นกแซงเซลหางบ่วงเนี่ย คือเป็นนกตัวเล็กที่มันแบบ มันใจมันนักเลงสุดๆแล้ว ในบรรดานกเนี่ย คือเคยเห็นมันตีเหยี่ยวขนหลุดเลยอ่ะ <laughs> คือโหดจริงจังไงนกแซงเซลหางบ่วงเนี่ยใครไปบินเฉียวรังมันนี่ตีไม่สนหน้าอินหน้าพรหมเลย ขนาดกาบินมานะโอ้โหจิกขนร่วงอ่ะเหยี่ยวเยอเนี่ย ก็ไป บินผ่านเนี่ยจิก โอ้สุดยอดมากนี่ บ้านต้นไม้โอ้ต้องไปตรง โอ้เส้นทางป่าสุดยอดนะ เนี่ยดูสิ ตรงเนี้ยอุ้ย คาดเดาเอาว่าเขาเคยเจาะเอาน้ำมันแน่เลย
สมัยก่อนนะเนาะก่อนที่เขาจะเข้ามาเป็นอุทยานนะ
ครับ ใช่ เนี่ยมันถึงเป็นโพรงอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาเจาะเอา
เอาไฟสุม
น้ำมัน ฮะ
เอาไฟสุมไว้ใช่ไหม
ก็ใช่เขาเจาะก่อนตอนแรกอะแล้วก็เอาไฟเผาเข้าไป แล้วต้นยางก็จะคายเป็นน้ำมันออกมา ทีนี้พอคายเป็นน้ำมันออกมาก็เอาไปทำคบเพลิงอ่ะ เขาเอาไปทำคบ เอาไปทำขี้ใต้
ไปที่ใต้
นี่ ตัวเล็กแต่ทำงานใหญ่ มดตรอด แต่เขาบอกว่าปลวกมันอยู่ ไหนอ่ะ ก็เห็นหน้าตามันเหมือนมันอยู่บนต้นไม้นี่ หาดูก่อน
ถกค้างเกง
ฮะ
ค้างเกงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ดึงลงมา
ทำไมอ่ะ
กินเข้าไปแล้ว
อ๋อ ไหนอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาให้ดูรังมดตรอดเนี่ยของคนไทย อ๋อนั่นเขาทำบ่อเป็นบ่อน้ำไว้ด้วยนะ
กดบันไดยัง
กดอะไรกันจ้ะ นี่ คือเดินเดินมาก็จะเจอที่ให้นั่งพักเลยนะแล้วก็ตลอดระยะเส้นทางเนี่ย เจ้าหน้าที่เขากวาดไว้ดีไหม คือ ไอการที่จะเดินแล้วหลงนี่เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะคือเขากวาดไว้เป็น เส้นทางอย่างดีแล้วก็ ริมทางเนี่ยโอ้โหดู ต้นยางแต่ละต้นเลย คือ มันหาไม่ได้ที่ป่าอื่นแล้วนะมันหายาก และยิ่งโดยเฉพาะอ่าวสยามเนี่ยคือแบบ เขาเรียกว่าป่าในเมืองเลยอ่ะ คือรอบนอกข้างๆอ่ะ เป็นตลาดนัดน่ะ ขายพุงวัวกันน่ะข้างนอกอ่ะ แต่ตรงนี้คือเป็นแบบป่าเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด อุ้ย อ๋อเห็ดปากหมู นี่เป็นเห็ดกินได้เห็ดโคน ไอเห็ดปากหมูนี่เคยเห็น อีนี่กินได้ด้วยเหรอเนี่ย ที่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกเยี่ยวงูนะเนี่ยไอเนี่ย
โอ้ย โดนยุงกัด
โอ้ เห็ดกินไม่ได้อ๋อเขาก็มี อธิบายให้ดูเรื่องเห็ด โอ้ลืมให้ฉีดไอ้นี่มา ฉีดซอฟฟิล เข้าไป อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้กวาดเลย
นี่ไงคือ
เห็ดผู้ย่อยสลายในป่าใหญ่
ไหนเห็ด ไม่มีหรอกตอนเนี้ย
นี่เห็ดนี่เห็นไหม เนี่ย นี่
โอ้
เป็นเห็ดขอนผุอ่ะเมื่อก่อนตอน พี่เล็กๆอ่ะเห็นใหญ่อยู่นี่
อ๋อนี่มันคือหักออกมาจากอีกต้นหนึ่ง
ครับ
ต้นใหญ่นะ
โอ้โหแล้วดูยางนาแต่ละต้น ขอบคุณเลย โอ้เส้นทางก็ดีดี มีเบอร์โทรฉุกเฉิน ให้ตลอดเลยนะ
ประเด็นคือโทรศัพท์เรามีไอ้นี่ไหม
สัญญาณเหรอ
<laughs>
โอ้โหนี่ดู ฝั่งนี้นี่ก็แบบ โหนี่มีหอดูนกอย่างดี แต่มีนกให้ดูหรือเปล่าตอนนั้นนะ
นั่นน่ะสิ
เนี่ยแม็กคือ10 คน แล้ว
หรือไปดูต้นไม้เพราะว่าเขาสร้างล้อมต้นไม้อีกที
อันที่จริง อ๋อโห จริงๆคือเขาขึ้นไปดูอะไรพี่ขึ้นไปดูแป๊บนึงได้ไหม
จ้ะ
น้องยืนสะบัดยุงอยู่ครับนะ Be careful
เห็นว่าอะไร
Be careful ระวังลื่นน่ะ บันไดยังแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ อ๋อคือให้มาดู ยอดป่าน้องขา เนี่ย ชั้นเรือนยอดของป่า เนี่ยก็คือให้ขึ้นมาดูยอด ต้นไม้ โอ้โห แน่นหนาตึ๊บ ฮะ เนี่ยแล้วก็ โอ้ นี่ ทำล้อมรอบอันนี้ไว้ โอ้โอเคเลยนะ เนี่ยชั้นเรือนยอด ป่าดิบชื้น โห ก็ แนะนำให้มานะ แต่ทีเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ก็ควรจะ ฉีดยาซอฟเฟลมาก่อนเนาะ มันมียุงไอ้ยุงชิกุนชุนย่าน่ะ
เยอะมากอะ
ยุงตัว ขาวๆมันชอบมีอยู่ทางภาคใต้เยอะๆเนี่ย กัด โอ้นี่อันนี้ใหญ่จริง
อันนี้ของเรา200 ปีเหรอ
200 ปี เอาเรื่องนะเนี่ย นั่น
ขึ้นไปอ่าน
ต้นยางอายุ200 ปี
ที่นกเต็มอ่ะ
นั่น
อ๋อใช่เขา200 ปี
ใช่ไหม เดี๋ยวพอเทียบกับคนเนี่ยคือน้องไปยืนใกล้ๆดูเทียบหน่อยสิครับ นั่นเทียบกับคน โหใช้ได้เลยนะ กี่คนโอบเนี่ย หลายคนโอบอยู่ นี่ก็จะเป็นสถานี โหนน
เขาไม่ไปแล้วนะ
เส้นทางเดินระยะไกลอะนนนะ
เขาไม่ให้ไปไง
สถานีเพราะเราจะมาแค่นี้มันก็จะมีเส้นทางเดินระยะไกลไปทางนู้นอีกอ่ะ ครับแต่นี่สถานีที่10ก็จะออกนี่แล้วก็คือ สถานีนี้ก็คือต้นยางต้นเนี้ย โอ้
พี่ไปยืนตรงโคน
เอาเรื่องเอาราวเลยอ่ะ
พี่ไปยืนที่โคนปะ
นะตรงนี้นะ นี่อันนี้ให้ดูเนี่ยหลุมแมงช้าง เนี่ยแบบเนี้ย
มันดักมด
ใช่ อย่างเงี้ย คือแมงช้างเนี่ย มันอะ มันก็จะขุดหลุมเป็นกรวยไว้ เสร็จแล้วเนี่ย พอมีมดอะไรพวกเนี้ยเดินลงไปในหลุมอะ หล่นลงไปปึ๊บเนี่ย พอมันได้รับแรงสั่นสะเทือนมันก็แบบ เอาหัวมันอะ สะบัดทรายเม็ดทรายอะใส่มดจนตาย พอสะบัดใส่มดจนตายมันก็ลากลงไปใต้ดินแล้วเอาไปกินเนี่ยแมงช้าง แต่หลุมมันมีเยอะเลยตรงนี้ นี่ หลุมแมงช้าง โอ้โห มีต้นยาง
ไปยืนตรงนู้น
อย่างชุกชุม คือตรงเนี้ยเขาเขียนว่าเป็นมะดูก ห้วยแดงโอ้ทีนี้ยากเลย ไม่รู้ว่าอันไหนคือมะดูก จริงๆถ้าเกิด มี ป้ายอ่ะ เกิดมีป้ายติดอยู่ที่ต้นไม้ก็ อาจจะทำให้ ดูได้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ อันนี้คือเขามีแหละแต่ว่าตอนตรงที่สถานีอ่ะ ก็ไม่มีแปะว่าเอ๊ะอันไหนมาดูก เราก็หันไปดูเนี่ยเราก็ไม่รู้จักอ่ะ เราก็ต้นไม้หมดอ่ะ โอ้ เหมือนเราจะเจอรังมดตรอดแล้ว นี่เดี๋ยว นี่ นี่เนี่ยอันเนี้ย หน้าตามันก็ไม่เหมือนปลวกนะไอ้มดตรอดเนี่ย มันกัด รุมชนิดที่แบบโอ้โห จะโหดไปไหน คือวิวสูงที่นี่สวยมากอ่ะ เอา ไปโน่นแล้ว ฮะ สถานีอ้อยช้าง ไหนอะ อ้อยช้าง แต่อ้อยช้างนี่เคยเห็นอยู่นะ ที่บ้านเหมือนเคยปลูก ลำมันจะลำเล็กๆมันก็เหมือนอ้อยอะ หน้าตาเหมือนอ้อย มีเสียงมีเสียง มีเสียงจุกจุกจุก ฮะ อันไหนอะ ต้นไม้
นกตัวเบลอเลย
ไหนอะไหนอะ ไหนอะ
ปีกแดงๆอ่ะนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นหางมันไหม
ไหนอะอ๋อนั่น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  อ๋อนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวไปไหนแล้ว โอ้ นึกว่ากระจง ไหนอะ ไปได้แล้วไปได้แล้ว มองไม่เห็นเลย โอ้ โหนี่รางแดง ไม่รู้จักหรอก ก็อื้อหือไปกัน นี่ ระยะทางเดินเนี่ย ระยะทางเดิน <coughs> ยังไม่ทันครบรอบหนึ่งรอบเลย41 นาทีแล้วนะ ก็ ถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ได้เรื่องอยู่นะถ้าจะว่าไปอ่ะ โอ้ละ โอ้ต้นยาง โอ้ยโอ้ย เสียงอะไร ต้นยาง อันนี้น่าจะเกิดจากการที่เขา เจาะเข้าไปแล้วก็เผา เพื่อเอา น้ำมันของต้นยางเนี่ยนี่ โอ้โหใหญ่ใช้ได้ อันนู้นน่าจะเป็นต้นไทรนะ คือ เบอร์โทรฉุกเฉินเนี่ยเขาก็ มีให้ตลอดนะ ซึ่งผมคิดว่าเป็น เรื่องที่ดีเพราะเผื่อเกิด อุบัติเหตุสะดุดล้มหัวแตกอะไรเงี้ย หรือว่าสะดุดขาแพลงอะไรเงี้ยเพราะว่า รากไม้เนี่ยมันจะขึ้น อยู่บนไอ เนี่ยตามเส้นทางกันตลอดเลยเดี๋ยวให้ดู เนี่ยเห็นไหม อย่างนี้ ก็ สำหรับคนที่ ปกติก็เซ่อซ่าอยู่แล้วเนี่ยโอ้มาเดินกับ บนเส้นทางที่มันแบบมันมีอุปสรรคอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่จะแบบสะดุด ขาแพลงได้อะไรเงี้ยแล้วก็ เลยถ้า มี อะไรนะมีเบอร์โทรเจ้าหน้าที่อยู่อ่ะให้โทรติดต่อถ้า เมื่อมีอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมาก โอ้ต้นยาง
มันไม่ต้นใหญ่นะ
ครับ ดูเหมือนมีขี้นกด้วยนะ
อืม เมื่อกี้ต้นสูงว่าทีก็ที่นกรอบต้นเลย
มัน ต้นยางไหมอ๋อยางนา ยางนาจริงโอ้โห นั่น ใหญ่โต ไหนมาสัมภาษณ์หน่อยที่กันน้องเขา สัมภาษณ์หน่อยที่เขา เดินไปพลางสัมภาษณ์พลางก็ได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ยุงกัด
โอเคค่ะแล้ว
ตุยเต็มเลย
<coughs> เหรอ โอเคเดี๋ยวก็ไปอาบน้ำแล้ว ยังไงบ้างอ่ะคือหมายถึงว่าบนเส้นทาง เอางี้ สำหรับอุทยานแห่งชาติอันนี้เนี่ย คือถ้ามีคำแนะนำว่าควรมาไหม
ถ้าไม่ได้รีบไปไหนก็โอเคอยู่นะ นึกออกไหม
อ๋อไก่ป่าหูขาว
มันไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้ขั้นว่าแบบโหพลาดไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้อย่างบางที่อ่ะที่เราสงสัยว่าทำไมไม่มีคนเลยอันนั้นเข้าไปแล้วมันดูแบบ มันก็งั้นๆเลย
อ่าครับ
อันนี้ก็ได้อยู่มาเดินเล่นสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทางไม่ได้ลำบากเนาะ
อืม
บางอันทางลำบากมาก
อะไรนะ
บางอันทางมันลำบากมาก
อ๋อใช่
แต่อันนี้ทางเดินเรื่อยๆอ่ะทางเรียบๆเดินเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็โอเค ถึงบอกว่าถ้าไม่รีบไปไหนก็น่าแวะอยู่
อืม
หรือเป็นแบบ
มัน ฮะ
จุดแวะกลางทางอ่ะหมายถึงว่าเราจะมาพัก รถพักนอนอะไรอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย
อืม ครับ
ใช้ได้เลย
อืม ก็เขายังไม่เก็บตังค์เนาะ
ยัง
อืม แล้วก็ เอา คือมันก็กับถนนเพชรเกษมเนี่ยความห่างของมันก็ไม่ได้ห่างมาก ใช่ไหม
แล้วก็พูดถึงเรื่อง อาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้หายาก
อืม
เออ ไม่ได้เปลี่ยวอ่ะ
อืม
อุทยานบางที่อะมันดูไกลแล้วมันเปลี่ยวเนาะ
อันนี้มันในเมืองไง
อืม
ก็ถึงเรียกว่าป่าในเมือง
ใช่เนี่ยมันไม่ได้ดูเปลี่ยวไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบ โอ้มันไกลเกินน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ แล้วก็ อย่างนี้ด้วยก็คือว่า สำหรับอุทยานเนี้ยออกไปทางโน้นมันก็เป็นอ่าวแม่รำพึงอ่ะ
แล้วมันก็ออกไปไม่ไกลก็เป็นทะเล
ออกไปนิดเดียวมันก็เป็นทะเลเป็นชายหาด ให้เล่นคือเรียกว่า ถ้านอนที่เนี่ย คือได้ทั้งการพักผ่อนที่เป็น
ป่ะ
ป่า กับ ทะเลคือเรียกว่ารวมกันได้เลย แล้วก็สถานที่ของเขาเนี่ย คือดีมากอ่ะ
สะอาดสะอ้าน
สะอาดสะอ้านเจ้าหน้าที่ดีมีเต่าน้อย
หน้า
มีลายเซ็นเต่า
หน้าปากทางมันมีไอ้นี่นะมี
ฮะ
อะไรอ่ะ
เดินออกทางนี้ก็ได้
มี ไอ้เครื่องออกกำลังกายอ่ะ
เอามีด้วยเหรอ
มีตรงหลังเข้าใช่ก็คือ
ผมมีเครื่องออกกำลังกายด้วย
คนมาออกกำลังกายได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วดูห้องน้ำก็ดีโอ้โห
เออเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำ
ยังใหม่อ่ะ
บ้านเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ดีนะบางที่แบบโอ้โห
คือบางที่นี่สงสารเจ้าหน้าที่อ่ะ <laughs> คือสงสารเจ้าหน้าที่ คือเจ้าหน้าที่ก็ทำงานเหนื่อยอยู่แล้ว <laughs> บ้านพักนี่แบบโทรมๆอีกสงสาร ดูห้องน้ำนี่เข้าตรงนี้ก็ได้ในห้องน้ำอยู่นี่
เขาเปิดทุกช่วงมันเองมันมีตรงนู้นน่ะ
ห้องน้ำ
จะเปิด
มีไหม
โอ้ยเปิด
ห้องน้ำผู้หญิงโอ้ ดูความสะอาดเขาแซ่ แน่ยังไม่เอี่ยม ดูลาน คือตัวลานเขาแบบโอ้โห คือยอดเยี่ยมมาบอกเลย เนี่ย คือลานเงี้ย ต่อให้ฝนตกนะ มันก็ไม่สกปรกไงเพราะว่ามันเป็นลานปูน คือเรามากางเต็นท์เงี้ยโอ้โหแบบสบายสบายเลย ผมเคยมากางอยู่สัก2 ครั้งนะ ก็โอ้สบาย คือ อาหารก็ไม่ต้องทำเอง ออกไปซื้อ ออกไปตรงออกไปข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นตลาดเลยวะ แล้วก็อยู่ใกล้โรงพยาบาลบางสะพานนี่อยู่นิดเดียวเองครับ ตื่นเช้ามาก็อาจจะมี เสียงไก่เยอะหน่อยเพราะว่าที่เนี่ยไก่ไอ้พวกไก่ป่า หูขาวอ่ะมันเยอะ เนี่ยดูบริเวณ โอ้ เดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้ดูนะครับ ชุบ นี่อันนี้ ห้องผู้ชายแต่ทำไมปากแดงจังเลย ในห้องผู้ชาย ห้องน้ำก็จะเป็น ใน เอาไปน้องค่ะ นี่ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน นี่แล้วก็แบบ ดูน่าเข้า ลานกางเต็นท์